สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับจัน
อ้อค่ะ
อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะ
จ้ะ
เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ ขยับมาหน่อยปกติ เราทำรีวิวเป็นรถเก๋งนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราหยิบเป็นเจ้า ISUZU MU-Seven คันนี้นะคะเครื่อง
ค่ะ
สามจุดศูนย์ VGS Turbo นะคะ คันนี้ขับ สี่ นะคะ ลูกค้า เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะพี่อ้อ
แจ๋วเลยค่ะ
ปีสองพันสิบ เนาะเข้าใหม่เลยนะคะ
จ้ะ
คันนี้เราภูมิใจนำเสนอนำเสนอมากๆ
จ้ะ
เป็นรถครอบครัว
จ้ะ
สีขาว
ค่ะ
มุกหายากเลยก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวในส่วนของ อุปกรณ์ด้านหน้านะคะ มีอะไรบ้างนะ เราจะให้พี่อ้อพาลูกค้าไปชมนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะในส่วนของด้านหน้ารถนะคะเริ่มต้นกันที่หลอดไฟหน้านะคะเป็นหลอดไฟหน้าโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานค่ะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะลูกค้าในส่วนของกระโปรงรถนะคะสีด้านหน้ารถนะคะแท้เดิมโรงงานค่ะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนค่ะกระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมค่ะแท้เดิมโรงงานเลยค่ะลูกค้าสังเกตได้นะคะว่ากระจังหน้าของเรานะคะสีใสสวยค่ะลูกค้าเพราะรถเราคัดเกรด A มาให้กับลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้าค่ะรถคันนี้นะคะเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ VGS Turbo นะคะมีสกู๊ปดักลมนะคะลูกค้าช่วยระบายความร้อนได้อย่างดีเลยค่ะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องภายในนะคะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้น้องจันพาไปชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ VGS Turbo นะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ความแรงเนี่ยต้องยกให้เขาเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่อง สามพัน นะคะ คันนี้ แรงม้านะคะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะคะ คันนี้ เดี๋ยวเราจะให้ลูกค้าดูคานหน้ากันเลยดีกว่า อ่ะ เนี่ยคานหน้าเดิมแท้โรงงานนะคะ ไม่มีชนหน้า ไม่มีชนข้างนะคะ หัวน็อตเดิมเลย ไล่มาที่ข้างแก้มข้างนะคะเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะคะ คันนี้ เอ บี เอส เรามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มากับตัวรถเลยนะ ฝากระโปรงนะคะ นี่ฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานนะคะ ลูกค้า เม็ดอาร์คทุกอย่างยังอยู่ครบ น็อตไม่มีการแกะไม่มีการไขนะคะ ยางสกู๊ปนะคะ นี่สวยๆเลย ไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ย เราคัดสภาพมาให้เลยคันนี้ สภาพสวยๆ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะคันนี้ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนั้นจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราให้พี่อ้อพาไปชมกันเลยค่ะ
ในส่วนของด้านข้างรถคันนี้นะคะลูกค้าล้อนะคะเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนะคะสีโครเมียมค่ะลูกค้ายางเป็นยางใหม่ค่ะทางร้านเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าทั้งสี่เส้นเลยนะคะออกรถกับร้านเราไปนะคะใช้งานได้ระยะยาวๆเลยค่ะลูกค้าไฟเลี้ยวนะคะติดมากับกระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าในส่วนของรุ่นรถนะคะ สามจุดศูนย์ i-Tech VGS Turbo นะคะติดมากับตัวรถ เรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าค่ะถือว่าสภาพด้านข้างรถนะคะ ลูกค้าใหม่ค่ะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะ ลูกค้าสวยค่ะสีนะคะไม่มีรอยถลอกรอยขีดข่วนนะคะ ลูกค้าด้านล่างข้างรถนะคะมีบันไดติดมากับตัวรถแล้วเรียบร้อยค่ะถือว่าการขึ้นลงสะดวกสบายสำหรับผู้ใช้งานแน่นอนค่ะลูกค้าในส่วนของมือจับนะคะมือจับเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมค่ะลูกค้าคิ้วกันศาสตร์นะคะติดมาเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งสี่ด้านนะคะถือว่าสะดวกสบายเลยค่ะลูกค้าในส่วนของด้านหลังรถนะคะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวให้น้องจันพาไปชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายตัวรถกันต่อเลยนะคะ ลูกค้า เริ่มกันที่ไฟท้ายก่อนเลยนะ ไฟท้ายคันนี้นะคะ เป็นไฟท้ายเดิมแท้โรงงานนะคะ สติ๊กเกอร์นะคะ Isuzu Super Platinum นะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นี่นะคะ เป็นตัว Activo นะคะ คันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ให้เราได้ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ จ้ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีใบปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับที่ฉีดน้ำฝนด้วยตรงนี้นะคะ
จ้ะ
ทำความสะอาดด้านหลังเนาะไม่ต้องมาเช็ด ปัดได้สบายเลยนะคะคันนี้ คันนี้นะคะ โดยรวมนะคะ ด้านหลังก็คือว่าสวยงามมากๆเลย ไม่มีชนตูดแน่นอนนะคะ คันนี้รับประกันเราคัดสภาพมาให้ลูกค้าโดยเฉพาะเลย
ใช่เลย
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันต่อเลยดีกว่า ว่ากว้างแค่ไหน
จ้ะ
บรรจุได้เยอะแค่ไหน
อ่าเปิดเลย
พี่อ้อนี่เราพาลูกค้าดูเลย
อ่านี
นี่นะคะลูกค้าเห็นอย่างนี้อาจจะคิดว่า
่ จ้ะ
เฮ้ย มันเก็บไม่พอ
อ่า
ไม่เป็นไร พับได้
จ้ะ
เราจะทำให้ดู
ไปสาธิตเลยมาเลยทำไงกันบ้างอ่ะมา
จัดเลยจ้ะพี่อ้อ อ่ะ อันนี้นะคะ ตรงนี้เราต้องดึงก่อนนะดึงก่อน
พับเบาะลงไป อ่าดึง
อึ๊บ
พับอ่า
นี่พับเบาะแล้วก็มีขั้นตอนที่สอง
ยกเบาะขึ้นอ่า
ปึ๊บ หัก
นี่เป็นไงลูกค้าจ้ะ
นี่นะคะ จักรยานแบบว่าพับได้ เนี่ยเก็บได้คันนึงเลยนะ
วางของได้ ใช่กล่องสูงสูงอะไรก็ใส่ได้เนาะใช
กระเป๋าหลายๆใบ ใช่ค่ะ
่
เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของให้เราได้เยอะเลยทีเดียวนะ พับเบาะ
ใช
หรือว่าถ้าเราไม่ได้เก็บของเยอะ
่
มีผู้ผู้โดยสารเยอะมากกว่าของ ก็พับลงมานั่งได้ปกติเลย
เป็นที่นั่งได้
ใช่ค่ะสะดวกสบาย
ถาดรองถาดรองมีให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าค่ะ
นะคะ ยกขยะไปทิ้งได้สบายๆเลยเนาะคันนี้
ใช่ลูกค้าในส่วนของด้านข้างรถนี่ อุปกรณ์เก็บเครื่องมือก็มีครบนะน้องจันเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคในส่วนของที่หิ้วของด้านตรงนี้ก็มีเหมือนกันน้องจันดูสิอันนี้เป็นอะไรอะน้องจัน
อันนี้เหรอ
นี่ ใช่
อ๋อ นี่มีปลั๊กพ่วงให้ด้วยนี่ นี่นะคะ พ่วงไฟสะดวกสบายเลยแต่อาจจะต้องซื้อหัวต่อ
เห็นไหมเห็นไหม
ยู เอส บี นะคะ ใช้สำหรับการต่อตรงนี้นะปลั๊กทั่ว่ไปจะต่อไม่ได้นะคะ
ใช
โอเคพี่อ้อ
แจ๋วเลย
เดี๋ยวเราพาลูกค้าไปดูห้องโดยสารด้านในดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง มีออปชันอะไรบ้างที่น่าสนใจ
ไปจ้า
ไปกันเลยดีกว่าค่ะ เอาค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูภายในห้องผู้โดยสารกันเลยนะคะ เริ่มกันที่คอนโซลหน้าก่อนเลยนะคะ ลูกค้าคอนโซลหน้าคันนี้เป็นสีเทานะคะ มีตัดลูกเล่นเล็กน้อยที่ตรงช่องแอร์แล้วก็เครื่องเล่นวิทยุนะคะ เป็นลายไม้นะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะ คันนี้นะคะเป็นจอ ดี วี ดี นะคะ ลูกค้าทัชสกรีนนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของเรื่องตัวตัวเกียร์นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะต้องบอกลูกค้าก่อนว่าตัวนี้เป็นตัวขับสี่นะคะ ลูกค้าสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ขับสอง ขับสี่ four high four low ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัย power นะคะคันนี้ ในส่วนของด้านข้างฝั่งของกระจกนะคะ ก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกพับปรับไฟฟ้าได้ทั้งสี่บานเลยนะคะคันนี้เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าเป็นสีครีม หรือจะเรียกว่าสีเบจก็ได้แล้วแต่ที่ลูกค้าสะดวกนะคะ เป็นเบาะหนังทำความสะอาดได้ง่ายมากเลยนะคะคันนี้พี่อ้อนั่งแบบว่าเบาะนุ่มมากเลยนะคะ
นุ่มมาก
ลูกค้าท่านใดที่ออกรถไปไม่ผิดหวังแน่นอน กว้างแล้วก็รถมันสูงนะคะ ทัศนวิสัยในการขับขี่คือดีเยี่ยมเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวส่งต่อให้พี่อ้อเลยจ้า
มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังคนขับนะคะ ตอนที่สองนะคะ ลูกค้าถือว่ากว้างขวางสะดวกสบายเลย คนตัวสูงนะคะ คนตัวใหญ่นั่งรถคันนี้ถือว่าแจ๋วมากเลยค่ะลูกค้า เบาะนิ่มเบาะหนังเป็นเหมือนกันหมดนะคะ ทั้งสามตอนค่ะลูกค้า ในส่วนของแอร์นะคะ ลูกค้าก็เป็นแอร์ปรับเองนะคะ เป็น manual นะคะราวแอร์ก็จะอยู่ด้านบนของตัวรถคันนี้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านบนตรงนี้ก็จะมีไฟค่ะ ลูกค้า เดินทางมืดๆเปิดไฟใช้ได้นะคะ ลูกค้าใช้ได้ทั้งสองดวงเลย ในส่วนของช่องกลางก็จะมีจอค่ะ ลูกค้าสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ดูได้ค่ะลูกค้า ในส่วนของ ด้านข้างประตูรถนี่ลูกค้าเป็นที่วางแก้วเห็นไหมไม่เหมือนใครสะดวกสบายค่ะ ลูกค้าพับเก็บได้ค่ะลูกค้า ในส่วนของด้านข้างประตูรถนะคะ มีที่ใส่ของให้ด้วย ในส่วนของด้านบนนะคะ มีมือจับเปิดลงนะคะ ลูกค้าโหนลงโหนขึ้นได้นะคะ สะดวกสบายเลยค่ะ มีที่แขวนเสื้อให้ด้วยค่ะ ลูกค้าถือว่ารถคันนี้นะคะ ตอบโจทย์รถครอบครัวค่ะลูกค้า ทั้งสะดวกสบายนั่งได้เยอะ ใส่ของได้เยอะ คนตัวใหญ่นั่งได้ ถือว่าแจ๋วเลยค่ะ ในส่วนของราคาและโปรโมชั่นมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้ารถกันเลยค่ะค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า ISUZU MU เซเว่น ปี สองพันสิบ เครื่อง สามจุดศูนย์ VGS นะคะ โฟร์ ดับเบิลยู ดี หรือเรียกว่าขับสี่นะคะ ลูกค้า ราคาเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า เกียร์ออโต้ด้วย สีขาวมุกด้วยนะจ๊ะน้องจันถือว่าราคานี้เหมาะสมกับลูกค้าแน่นอนค่ะลูกค้า ในส่วนของโปรโมชั่นและรายละเอียดของอาชีพลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะน้องจัน
สำหรับคันนี้นะคะ ต้องแจ้งก่อนเลยว่าเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะพี่อ้อ
จ้ะ
ที่ราคาไม่ถึง ห้าแสน บาทนะคะ แต่ว่าคุณภาพของตัวรถสวยสมราคา
ใช่เลย
สี่แส แปดหมื่นเก้าพัน บาทแน่นอนนะคะ เพราะเราคัดสภาพมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
จ้ะ ใช่เลย
ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เรารับประกันเครื่องและเกียร์ให้ หก เดือน หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีฟรี W Smart ช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนานอีก หนึ่ง ปีนะคะ
จ้ะ
ลูกค้าท่านใดที่กำลังหารถอยู่ช่วงปีใหม่เนาะ
ใช่
จะกลับบ้านและจะเดินทางไปเที่ยว
ใช่อืม
คันนี้คือตอบโจทย์มากๆนะคะเป็นรถครอบครัวจริงๆ
ใช่เลย
เหมาะสำหรับทุกครอบครัวเลย ครอบครัวเล็ก
ใช
ครอบครั่วใหญ่ คันนี้นะหนูแนะนำเลยนะคะสำหรับเราต้องฝากร้านเราก่อน
ใช่
ร้านเราอยู่ที่ไหนนะ
ร้านเราอยู่กรุงเทพมีนบุรีหนองจอกคูขวาค่ะลูกค้าเปิดทุกวันเนอะน้องจันเนอะกี่โมงจ้าน้องจัน
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ ลูกค้าถ้าไม่สะดวกนะคะ
จ้ะ
สามารถโทรมานัดได้ เรามีเซลล์รออยู่ต้อนรับลูก่ค้านะคะ
ใช จ้า
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็นำสิ่งดีๆมานำเสนอลูกค้าแล้วสำหรับคลิปหน้าจะมีคันไหนมานำเสนอต้องฝากลูกค้าติดตามมาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะฝาก
ค่ะ
subscribe ช่องเราด้วย หวังว่าจะครบ หนึ่งแสน sub เร็วๆนี้นะคะ
จ้า
สำหรับวันนี้จันกับพี่อ้อต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้ามีอะไรมานำเสนอเดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า
ค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ